อย่างแรกที่จริงที่จริงครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่พวกเราได้มาเนาะคือครั้งครั้งแรกปีที่แล้วครับผมก็ได้มีโอกาสมางานเปิดตัวที่ไอคอนสยามมันก็วันนี้รู้สึกดีใจที่ครบรอบหนึ่งปีแล้วไอคอนสยามก็ ยัง ให้เกียรติเชิญเรามาอยู่ด้วยครับผมก็ดีใจมากแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับไอคอนสยามด้วยเนาะที่ครบหนึ่งปีแล้วครับแลนด์มาร์คใหม่
ส่วนตัวเราเคยมาเดินที่นี่บ้างไหม
อะไรนะครับ
ส่วนตัวเคยมาเดินที่นี่บ้างไหม
เคยครับเคยครับเคย
เป็นไงบ้างเราชอบตรงไหนบ้างเราชอบตรงไหนของไอคอนสยามบ้าง
ไปครับ ไอ้นี้ผมชอบเอ่อไอคอนซินิโคนิกครับผมชอบโรงหนังครับผม ชอบแบบผมชอบดูหนังชอบที่เงียบๆแล้วแบบดีไซน์สวยอะไรอย่างงี้ ตอนนี้ผลงานเป็นไงบ้างครับ
อ่าตอนนี้เรากำลังจะปล่อย เอ็ม วี เพลงตัวต่อไปแล้วครับผมก็วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
เร็วๆนี้แล้วกันเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับผมก็ที่จริงอีกไม่ไม่เกินอาทิตย์ก็ปล่อยแล้วฮะแล้วก็ปีนี้ก็จะปล่อยครบหมดเลยในมินิอัลบั้มของเรา The Elements เนาะก็จะปล่อย เอ็ม วี ออกมาสี่เพลงเลยฮะเพราะว่าเราถ่ายครบหมดแล้ว ครับผม
แล้วก็เร็วๆนี้นะครับเราเราได้ประกาศไปแล้วว่าเรามี showcase กัน ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ ไอ จี แอท โฟลอกอาร์ทิส ครับ
มีแผนที่จะไปโปรโมทที่ต่างประเทศอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ถ้าถ้าถ้าเป็นแผนโปรโมทต่างประเทศตอนนี้น่าจะยังไม่มีครับผมเท่าที่คุยกับค่ายมาเนาะแต่ว่าก็จะยินดีมากถ้ามีครับผมอยากไปเหมือนกันนะฮะ
อย่างกระแสตอบรับที่ไทยดีมากๆอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างคะถ้า ความรู้สึกของเรา
โอ้ยยังไงต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆครับที่ให้ความสนใจพวกเราแล้วก็ดูมิวสิกวิดีโอฟังเพลงพวกเราเรื่อยๆครับผมก็รู้สึกว่าเอ่อเราจะพยายามทำงานเต็มที่อย่างต่อไปครับผมเรามีความสุขการทำงานเพราะทุกคนชอบกันเราก็เลยมีความสุขการทำงานต่อไปครับ
ไอ้อย่างก่อนหน้านี้เราเป็นนักแสดงอยู่มาเดบิวต์เป็นศิลปินจริงๆอารมณ์มันต่างกัน
ก็ <laughs> ยื่นใหม่มาอัตโนมัติอ่ะต่างอะต่างคืออย่างแรกศาสตร์ที่เราใช้เนาะหรือว่าวิธีการทำงานมันก็ต่างกันอยู่แล้ว คือฟลอร์ของนักแสดงมันคือมันคือหน้าจอมันคือหลังกล้องเนาะแต่ว่าของศิลปินมันก็คือ มันมันคือหลังไมโครโฟนอะไรอย่างเงี้ยครับผมสุดท้ายเรามีมีมีการที่ขายกันคนละอย่าง อย่างเช่นการเอาขายการแสดงหรือว่าวันหนึ่งเราต้องมาขายเสียงขายการ perform ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างต่างกันของสองอาชีพนี้ ครับ
ต้องมีการปรับตัวค่อนข้างเยอะไหมเพราะแต่ละคนก็มาจากสายนี้
เอ่อที่คือที่จริงพอเราเริ่มมาจาก Nine by Nine ด้วยกันอย่างเงี้ยคือเราค่อนข้าง sync กันเราค่อนข้างรู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ต้องปรับมาก ถ้าถ้าปรับมากสุดน่าจะเป็นผม <laughs> มันก็จะมีอะไรหลายอย่างที่ต้องปรับหน่อยครับผม
แล้วคนอื่นๆเป็นไงบ้างครับเวลามาดีบิวต์เป็นศิลปินแล้ว
ผมพวกเราเดบิวต์เป็นศิลปินอยู่แล้วครับผม
จริงๆ ใช่เหมือนพวกเราตอนเริ่ม train ตั้งแต่ Nine by Nine อย่างเงี้ยเราก็มาค่อนข้างที่จะมาทางศิลปินเต็มตัวเลย แต่ว่าเราก็มีการเรียนการแสดงเสริมอยู่ด้วย พอเรามาปรับเป็น TRINITY เลยไม่ต้องปรับตัวมากเท่าไหร่แต่ก็ ยังซ้อมอยู่ต่อเนื่องตลอด
พลังร่างกายเราก็ฟิตเต็มที่
เออก็ทรุดทรุดโทรมพังลงเรื่อยๆครับ <laughs> ก็หาเวลาเอ่อรักษาร่างกายตัวเองอยู่เหมือนกันครับผมแล้วก็ยังทำงานได้เต็มที่ครับ
ครับ
แล้วสำหรับ showcase ที่จะมีวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะ เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วอะคะ
ก็ตอนนี้กำลังเอ่อซ้อมร้องเพลงกันอยู่ครับผมก็จะมีเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการซ้อม blocking การซ้อมเอ่อภาพโชว์โดยรวมครับผม
แต่ละคนมีโชว์พิเศษอะไรหรือเปล่าคะ
อยากให้รอติดตาม
ไอ้ <laughs> อันนี้อันนี้พูดไม่ได้จริงๆพูดไม่ได้จริงๆครับผม
ใช่มีโชว์พิเศษแน่นอน
แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนฮะก็อยากให้รอ
อ้าวแล้วทำไม showcase ถึงมีการจัดถึงสามครั้งอะคะ มันพิเศษยังไงอะจะได้ให้คนแบบให้แฟนคลับมาซื้อบัตร
เพราะว่า แต่
คือใน
แต่อ๋อจริงๆเรา
ในในในแต่ละที่ที่เป็น สาม ที่อย่างเงี้ยฮะเอ่อสามครั้งก็จะคอนเซปต์ค่อนข้างต่าง
มันไม่เหมือนกัน
แนวเพลงมันอาจจะมีเพลงพิเศษบางอันที่เรา เนี่ยเดี๋ยว spoil ละหมายหมายถึงผิดคอนเซปต์คือแบบแต่ละที่มันก็จะมีคอนเซปต์ต่างกันนะครับผมผมว่าคือแต่ละที่มันก็จะเป็นได้ mood ได้ feeling ที่ต่างกันแนวเพลงที่เพลงพิเศษที่เราเพิ่มขึ้นมา ก็น่าจะต่าง หรือว่าเวอร์ชั่นเพลงของบางเพลงก็จะต่างไปเลยครับ
ใช่ก็คือเพลงที่เราเลือกมามันก็จะตามธีมของที่ที่นั่นครับผม
แล้วอยากให้น้องๆอะค่ะฝาก ชาว Twilight อะค่ะ ให้มาซื้อบัตรกัน
อ๋อก็ ฝากทุกๆคนด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ showcase เราได้ประกาศไปแล้ว ก็อยากให้ทุกคนคอย support เราครับผมแล้วก็ สู้ๆครับ
ครับช่วงนี้ก็กำลังพยายามซ้อมแล้วก็ตั้งใจซ้อมเพื่อให้โชว์มาเซอร์ไพรส์ให้ดีที่สุดก็อยากจะฝากทุกคนรอกันด้วยครับก็
ครับผม
เซอร์ไพรส์แน่นอน
พวกเราทำเต็มที่เพื่อทุกคนครับผม
ที่จะถามอีกถามสิเป็นหลาย ๆ คนเขาบอกว่าเหมือนเราเดบิวต์มาคล้ายๆศิลปินเกาหลีอะไรแนวๆนั้นเออจริงๆเราเรารู้สึกยังไงบ้างแฟนคลับของเราก็เป็นแบบ แนวๆโซนที่ชอบเกาหลีเหมือนกันเออ
เอ่อผมผมผมว่าการทำด้านเพลงป๊อปหรือว่าเพลง world music อะทางเกาหลีเขาเริ่มมาก่อนเราประมาณสิบกว่าปีครับ แล้วพอเราพอมาทำในด้านนี้อะมันก็เลยอาจจะมีความคล้ายบ้าง ซึ่งผมว่ามันเป็นข้อดีตรงที่เพราะว่าพอเกาหลีทำแล้วมันเป็น world music อะครับแล้วคือเขาเริ่มทำก่อนเรา พอเราเริ่มทำบ้างแล้วก็กำลังพัฒนาตาม แล้วก็พัฒนาไปทางแนวตัวเองอยู่ครับผม
กลัวไหมคะว่าจะโดนเปรียบเทียบ
มันไม่มันไม่ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมผมว่า เพราะว่าแนวไทยไทยก็มีสไตล์ของตัวเอง แล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวเอง
ฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะ อ่ะสุดท้ายฝากผลงาน
ครับผมก็ฝากพวกเรา TRINITY นะครับผมตอนนี้สามารถติดตามได้ทาง ไอ จี at โฟร์ Artist นะครับ ตอนนี้ปล่อย The First Mini Album The Elements ไปแล้วนะครับ แล้วก็ เอ็ม วี เพลง Haters Got Nothing ทางเอ่อ YouTube โฟร์ Rock Music นะครับ แล้วก็
เอ็ม วีตัวต่อไป
เอ็ม วี ตัวไปด้วยครับกดกระดิ่ง
ไป
subscribe ไว้ครับเร็วๆนี้จะได้ฟังแล้วก็ดูกันแน่นอนครับ